สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับผม Zzznerd อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิเคราะห์หุ้น Amazon เราจะมาพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์เชิงพื้นฐาน การวิเคราะห์เชิงเทคนิค แล้วก็ความเสี่ยงนะครับ อ่าสำหรับหุ้น Amazon เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Amazon เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลก แล้วก็เป็นผู้นำในหลาย ๆ อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็น e-commerce Cloud Computing สื่อบันเทิง และอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีต่าง ๆ โดยตัวของ Amazon เนี่ยเขามีโครงสร้างธุรกิจที่หลากหลาย แล้วก็มีการเติบโตในหลายภาคส่วน ซึ่งทำให้การวิเคราะห์หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่ามองว่าน่าสนใจแล้วก็ท้าทายพอสมควร อ่ะ มาพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์เชิงพื้นฐานกันก่อนเลยละกัน สำหรับการวิเคราะห์เชิงพื้นฐานนะครับ ตัวธุรกิจหลักของ Amazon เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของ e-commerce Amazon เนี่ยเขาเป็นผู้นำตลาดในด้านของการขายปลีกออนไลน์ ซึ่งรวมถึงสินค้าหลากหลายประเภท เช่น เสื้อผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ สินค้าอุปโภคบริโภค หนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ การขยายตัวในตลาดทั่วโลกเนี่ย รวมถึงการขยายในตลาดต่างประเทศอย่างอินเดีย แล้วก็พวกยุโรป ช่วยขยายฐานลูกค้าของ Amazon ให้มีมากขึ้นด้วย แล้วก็เป็น Amazon Web Service เนี่ย Amazon Web Service เนี่ยเป็นธุรกิจ Cloud Computing ที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีผลกำไรสูง ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลัก แล้วก็มีกำไรสูงสุดของ Amazon ตัว เอ ดับเบิลยู เอส หรือว่า Amazon Web Service เนี่ยให้บริการทางทั้งการจัดเก็บข้อมูล การคำนวณ การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ แล้วก็การบริการอื่นๆด้วย ที่รองรับการใช้งานในหลายภาคส่วน ทั้งองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็องค์กรขนาดเล็ก หรือพวกสตาร์ทอัพอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ สำหรับ Amazon Prime Amazon Prime เนี่ยเป็นบริการสมัครสมาชิกที่รวมบริการต่างๆ เช่นการจัดส่งฟรี การสตรีมมิ่งวิดีโอ การฟังเพลง แล้วก็อื่นๆ ซึ่งช่วยเสริมความภักดีของลูกค้า แล้วก็สร้างรายได้ประจำด้วย สำหรับตัวสื่อบันเทิงเนี่ยของ Amazon เนี่ย หรือว่า Amazon Studio เนี่ย Amazon เนี่ยเขามีการลงทุนในสื่อบันเทิงผ่านบริการ Amazon Prime Video ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญกับบริการสตรีมมิ่งอื่นๆ เช่น Netflix หรือว่าพวก Disney Plus การลงทุนในหลายในรายการหรือว่าภาพยนตร์ต้นฉบับ ช่วยให้ Amazon เนี่ยสร้างการเจริญเติบโตในด้านของตลาดบันเทิงด้วยอ่าแล้วก็เรื่องการขยายธุรกิจและการซื้อกิจการนะครับ การเข้าซื้อ Whole Foods หรือว่าการเข้าซื้อ Whole Foods เนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยช่วยให้ Amazon เนี่ยเข้าสู่ตลาดการค้าปลีกออฟไลน์ แล้วก็ ส่งเสริมความสามารถในการส่งสินค้าผ่านช่องทางใหม่ๆ ตัวการพัฒนา เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ย การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น Alexa ระบบ เอ ไอ แล้วก็หุ่นยนต์ในคลังสินค้าเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการที่จะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้วย ผลการดำเนินงานทางการเงินนะครับ การเติบโตในรายได้และกำไรของ Amazon เนี่ยยังคงเติบโตทั้งในด้านรายได้กำไร โดยเฉพาะ จะจากการเติบโตของ เอ ดับเบิลยู เอส ซึ่งมีอัตรากำไรที่สูงมาก ในตัวกระแสเงินสดเนี่ย Amazon เนี่ยมีฐานการเงินที่แข็งแกร่ง แล้วก็กระแสเงินสดที่ดี ซึ่งช่วยให้สามารถลงทุนในโครงการ แล้วก็ขยายธุรกิจใหม่ๆ เช่น โลจิสติก เอ ไอ และก็เทคโนโลยีคลาวด์ด้วย การตั้งเป้าหมาย การเติบโตในอนาคตนะครับสำหรับ Amazon เนี่ย เขามุ่งมั่นที่จะขยายธุรกิจในด้าน Cloud Computing E-commerce แล้วก็สื่อบันเทิงต่างๆ รวมถึงการพัฒนาธุรกิจด้านอื่นๆ เช่น การจัดส่งโดรน ระบบ เอ ไอ และอุปกรณ์สมาร์ทโฮม การขยายตลาดในต่างประเทศ แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย จะช่วยขับเคลื่อน การเติบโตในระยะยาวของเขาได้ด้วย อ่า สำหรับการวิเคราะห์เชิงเทคนิค เทค อ่า ขอ ขออภัย การวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับ แนวโน้มราคาของหุ้นเนี่ย ราคาของหุ้น Amazon เนี่ยมีการเติบโตที่แข็งแกร่งในระยะยาว แต่ก็มีความผันผวนขึ้นอยู่กับผลประกอบการประจำไตรมาส แล้วก็การตอบรับของตลาด ความผันผวนในตลาดหุ้นนะครับ หุ้นของ Amazon เนี่ยมีความผันผวนสูงตามการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และการค้าปลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของธุรกิจ หรือความคาดหวังของนักลงทุน สำหรับตัวความเสี่ยงเนี่ย การแข่งขันในตลาด อีคอมเมิร์ซ Amazon เนี่ยต้องเผชิญกับการแข่งขันในตลาด อีคอมเมิร์ซ จากบริษัท บริษัทใหญ่ๆ เช่น Walmart Alibaba แล้วก็พวก Target ซึ่งบริษัทเราเนี่ยเขาสามารถเข้ามาเป็น เข้ามากิน Market Share หรือว่ามาแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดได้ แล้วก็การพึ่งพา เอ ดับเบิลยู เอส แม้ว่า เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยจะสร้างกำไรสูงและเป็นแหล่งรายได้หลักของ Amazon นะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงจากการที่ตลาด Cloud Computing เนี่ย อาจมีการแข่งขันที่สูงขึ้นจากคู่แข่งของเขาอย่าง Microsoft Azure หรือว่า Google Cloud สำหรับปัญหาทางการค้าค้าปลีกเนี่ย การดำเนินธุรกิจในภาคการค้าปลีกออฟไลน์ เช่น Whole Foods และ Amazon Go เนี่ย มีความเสี่ยงจากการที่ผู้บริโภคเนี่ย อาจจะหันไปใช้ช่องทางออนไลน์ หรือ มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อ สำหรับปัญหาด้านกฎระเบียบ Amazon เนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือว่ากฎหมายที่เข้มงวดขึ้นในเรื่องของการป้องกันการผูกขาด การเก็บข้อมูลส่วนบุคคล หรือการคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศต่างๆ แล้วก็ผลกระทบจากสสภาพเศรษฐกิจ ความผันผวนในเศรษฐกิจโลกเนี่ย อัตราเงินเฟ้อ หรือว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภค แล้วก็การเติบโตของ Amazon ด้วย ก็สรุปนะครับ Amazon เนี่ย ผมมองว่าก็ยังเป็นหุ้นที่ยังคงมีศักยภาพในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการขยายธุรกิจใน เอ ดับเบิลยู เอส สื่อบันเทิง แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัท การขยายตลาดในต่างประเทศ แล้วก็การลงทุนในด้าน เอ ไอ แล้วก็ Cloud Computing เนี่ย ยังช่วยให้ Amazon มีความได้เปรียบในระยะยาว แต่ว่า <coughs> อย่างขออภัยครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย นักลงทุนก็ต้องพึงระวังความเสี่ยงไว้อยู่ดี จากการแข่งขันที่สูงในตลาด อีคอมเมิร์ซ แล้วการพึ่งพา เอ ดับเบิลยู เอส มากเกินไป ซึ่งแม้รายได้หลักจะมาจากสิ่งพวกนี้ แต่มันก็มีความเสี่ยง จากการที่คู่แข่งเนี่ยอาจจะเข้ามากดดันราคาหรือว่ากิน Market Share แบ่งส่วนแบ่งตลาดอะไรอย่างนี้ด้วย ก็อันนี้ก็เป็นราคาหุ้นของ Amazon เนาะ เนี่ยผมมองว่าเป้าเนี่ย เป้า สองสองสอง เนี่ย ผมมองว่าปีนี้อาจจะไปถึง สองห้าศูนย์ ถึง สามร้อย เหรียญเลยก็ได้ สองห้าศูนย์ ถึง สามร้อย เหรียญเลยก็ได้ เพราะผมมองว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่มีศักยภาพมากๆนะครับผม ก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตาม กด Subscribe กดใจให้ด้วยนะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันได้เลย ผมเปิดรับหมดเลย จะว่าจะดุจะด่าก็ได้ครับผม ผมโอเค ผมโอเพน ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ